ครับถ้าพูดถึงทิศทางของรัฐประศาสนศาสตร์เท่าที่ผมได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือกับมหาวิทยาลัยต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยในประเทศที่มีการจัดการเรียนการสอนทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยนะครับ จะเห็นมีสอง approach หลักๆ approach หนึ่งเนี่ยก็ จะเน้นทางด้านวิชาการ ก็คือเป็นการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการทฤษฎีต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับรัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยก็เป็นสหวิทยาการเพราะฉะนั้นในหลักสูตรก็จะประกอบนะไปด้วย เนื้อหาวิชาต่างๆนะที่เกี่ยวข้อง กับการบริหารจัดการภาครัฐนะอันนี้ก็เป็น approach หนึ่งนะครับอีก approach หนึ่งเนี่ยมีลักษณะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการปฏิบัตินะ จะมีการเรียนการสอนนะทางด้านหลักการทฤษฎีส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เน้นที่จะให้นักศึกษาเนี่ยไปปฏิบัติในองค์การ จริงๆนะฮะอันนี้หลักสูตรอย่างนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็น internship นะเช่นถ้าหากว่าเป็นหลักสูตรสองปีนะเขาอาจจะให้เรียน ใน เรียกว่าเรียนในมหาวิทยาลัยนะหรือว่า มีวิชาต่างๆให้เรียนสักปีหนึ่ง เพื่อให้รู้ให้เข้าใจ เนื้อหาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทั้งหมดว่าเป็นอย่างไรนะแล้วก็จะออกแบบหลักสูตรว่าให้เป็นหลักสูตรที่ไปปฏิบัติจริง ส่งนักศึกษาไปทำงานนะอยู่ในองค์การของภาครัฐนะเพื่อจะได้เรียนรู้จากการปฏิบัติการจริงๆแต่ก็จะกำหนดเป็นกรอบนะฮะว่าการทำงานด้านไหนนะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาเนื้อหาวิชาอย่างไรจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยดูนะไปไปเรียนมาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีเวลามาพบอาจารย์ที่ควบคุมดูแลนะเพื่อที่จะมีการจัดทำรายงานนะแล้วมีการ วิเคราะห์ให้ความคิดความเห็นไปดูซิส่วนที่เราไปทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะมีปัญหาอุปสรรคอะไรในแง่การบริหารจัดการเรื่องประสิทธิภาพต่างๆเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่นถ้าหากว่ามีบุคลากรไปทำงานที่อยู่ในส่วนงานของการบริหารงานบุคคลอย่างนี้นะก็ จะมีการพูดนะมีการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ว่า หน่วยงานที่ไปทำงานอยู่เนี่ย นะเขาดำเนินการอย่างไรบ้าง และการดำเนินการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันสอดคล้องไหม กับแนวคิดทาง ทฤษฎีหรือหลักการต่างๆและได้ผลเป็นอย่างไรนะและการทำงานเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะถ้าหากว่าเราจะเราจะต้องปรับปรุงเนี่ยมันจะมีแนวทางการปรับปรุงอะไรยังไงบ้างอย่างนี้นักศึกษาก็ได้ประโยชน์ตรงเลย หนึ่งก็คือว่าได้เห็นงานที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยปฏิบัติอยู่จริงแล้วก็สองความรู้ที่เรียนไปเนี่ยมันจะไปใช้ได้ไหม นะอันนี้ก็เป็นอีก approach หนึ่งนะซึ่ง ทั้งสอง approach เนี่ยก็เป็น approach ที่ใช้กันอยู่ ทั่วไปนะครับใน สถาบันอุดมศึกษาที่มีการเรียนการสอนทางด้าน Public Administration หรือหรือรัฐประศาสนศาสตร์ครับ